สวัสดีครับ เอ่อวันนี้วันที่สองครับ สิงหาครับ สองห้าหกเจ็ดครับ อัปเดตชุดแกนใบวายช่างแดงโคราชนะครับ เอ่อมาวันนี้ก็ มาอัปเดตที่หน้าตัดหนึ่งเมตรแปดสิบเซนครับ นี่ครับ หนึ่งเมตรแปดสิบเซนครับ แล้วก็ ถ้ารวมโมเล่ก็ประมาณ เมตรเก้าสิบครับ หน้าตัดหนึ่งเมตร แปดสิบเซนนะครับตัวนี้ครับ ใช้ใบวายทั้งหมดห้าสิบหกใบครับ ทั้งหมดนะครับห้าสิบหกใบครับ ยี่สิบแปดคู่ครับ นี่ครับ นี่ ตัวนี้ยาวหน่อยครับ เมตรแปดสิบครับ จัดให้ตามคำขอครับ ตามสั่งครับหนึ่งเมตรแปดสิบเซนครับนี่ครับใบวายช่างแดงโคราชนะครับถ้าสนใจติดต่อมาเบอร์นี้นะครับ ศูนย์แปดห้าศูนย์สองสามสามหนึ่งหนึ่งหกครับ ช่างแดงโคราชครับ นี่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ